โรงเรียนเทศบาล 1กิตติขจร สังกัดกองการศึกษา เทศบาลเมืองตาก จังหวัดตาก ตั้งอยู่เลขที่ 497/1 ถนนมหาดไทยบำรุง ตำบลระแหง อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2566 มีห้องเรียนจำนวน 24 ห้องเรียน มีนักเรียนทั้งสิ้น 605 คน มีผู้บริหาร 3 ท่าน ได้แก่ ดร.สุพจนี พัชจาด ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นางพัชสรพิสมัย และนางพัชรีบุญเสริม ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ด้านกระบวนการบริหาร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจ เจตคติที่ดี และมีวิสัยทัศน์ ในการบริหารจัดการโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษา สถานศึกษามีการกำหนดวิสัยทัศน์ด้านคุณธรรมจริยธรรม ผู้เรียนมีอัจฉริยภาพและทักษะในศตวรรษที่ 21 ภายใต้การบริหารแบบมีส่วนร่วม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้เรียนมีอัจฉริยภาพ จากการเลือกเรียนตามความถนัดและความสนใจของตนเอง ควบคู่กับการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม จิตอาสา และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพื่อให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี โดยทางโรงเรียนได้เปิดหลักสูตรเพิ่มพูนศักยภาพ ให้ผู้เรียนเลือกเรียนตามความสนใจมากถึง 17 หลักสูตร ทั้งนี้เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 นั่นคือ อ่านออก เขียนได้ คำนวณเป็น วิเคราะห์ สร้างนวัตกรรม ทำงานเป็นทีม สื่อสารเยี่ยม เข้าใจความแตกต่าง เก่งเทคโนโลยี มีทักษะอาชีพ และสิ่งสำคัญ คือ มีคุณธรรม ภายใต้การบริหารแบบมีส่วนร่วม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมของผู้บริหารสถานศึกษา ผนวกกับผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจ มีเจตคติที่ดี และมีวิสัยทัศน์ในการบริหารจัดการ โดยมุ่งเน้นการเสริมสร้างความรู้ เรียนรู้อย่างมีความสุข สุขภาพกายดี สุขภาพจิตดี ควบคู่กับคุณธรรมจริยธรรม และจิตอาสาในสถานศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนเทศบาล 1กิตติขจร ได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ระดับมัธยมศึกษา ในโครงการสุดยอดโรงเรียนสุขภาพดี AIA Healthiest Schools และเป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมแข่งขัน โครงการสุดยอดโรงเรียนสุขภาพดี ระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก โรงเรียนได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในฐานะผู้ทำคุณประโยชน์ต่อโครงการกล้าแผ่นดินด้วยเศรษฐกิจพอเพียง 3 ปีซ้อน โรงเรียนได้รับประกาศเกียรติคุณจากปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ในฐานะเป็นสถานศึกษาภาคีดีเด่น ในการขับเคลื่อนการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณธรรมและจิตอาสา ตามโครงการกล้าแผ่นดินด้วยพลังบวร ประจำปีพุทธศักราช 2564 ดร.สุพจนี พัจจาด ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ในฐานะผู้บริหารสถานศึกษาต้นแบบ ส่งเสริมศีลห้า ค่านิยมหลัก 12 ประการ และขับเคลื่อนแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ภายใต้โครงการกล้าแผ่นดินด้วยเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีพุทธศักราช 2565 ชมรมต้นกล้าสี่มหาราช ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ในฐานะกลุ่มพลังเครือข่ายเยาวชนที่มีจิตอาสาดีเด่น ส่งเสริมศีลห้า ค่านิยมหลัก 12 ประการ และขับเคลื่อนแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ภายใต้โครงการกล้าแผ่นดินด้วยเศรษฐกิจพอเพียง 7 ปีซ้อน สถานศึกษามีแผนพัฒนาการศึกษา 5 ปี มีแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา มีแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ โดยทุกแผนที่กล่าวไปนั้น ปรากฏรายละเอียดด้านคุณธรรมจริยธรรม โดยปรากฏอยู่ในยุทธศาสตร์ที่ 3 การส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีอัจฉริยภาพและทักษะในศตวรรษที่ 21 ยุทธศาสตร์ที่ 4 การบริหารหลักสูตรสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และยุทธศาสตร์ที่ 5 การยกระดับครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีคุณภาพ สถานศึกษามีหลักสูตรสถานศึกษาที่ปรากฏรายละเอียดด้านคุณธรรมจริยธรรม โดยมีหลักสูตรสถานศึกษาทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และหลักสูตรเพิ่มพูนศักยภาพ เลือกเรียนตามความสนใจ 17 หลักสูตร ผู้บริหารสามารถบริหารจัดการให้บรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ในแผนพัฒนาคุณภาพ และแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา สถานศึกษาดำเนินการด้านคุณธรรมจริยธรรมที่กำหนดในแผน มีผลการดำเนินการและบรรลุเป้าหมายจำนวน 10 โครงการ อาทิ โครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนโรงเรียนธนาคาร โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเสริมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยบนถนน โครงการอบรมพัฒนาทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 โครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนชมรมต้นกล้าศรีมหาราช โครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนงานสภานักเรียน โครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนวันสำคัญของชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ สถานศึกษามีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ด้านคุณธรรมจริยธรรม โดยสถานศึกษามีการจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรมจำนวน 20 แหล่ง อาทิ วัดไผ่ล้อม วัดศรีตลาราม วัดโพธาราม ห้องเรียนดนตรีสากล ห้องเรียนดนตรีไทย ห้องโรงเรียนธนาคาร ห้องสมุด ศูนย์สาธิตสหกรณ์นักเรียน ห้องเรียนเตรียมโปรแกรมเมอร์และยูทูบเบอร์ ห้องเรียนเตรียมวิทยาศาสตร์สุขภาพ สถานศึกษามีส่วนร่วมและมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมจริยธรรม ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา และมีการขยายผลสร้างเครือข่ายอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน โดยสถานศึกษาดำเนินการดังนี้ จัดตั้งชมรมต้นกล้าศรีมหาราช โรงเรียนเทศบาล 1กิติขจร เป็นเครือข่ายบูรณาการประสานความร่วมมือกับเครือข่ายเพื่อนคุณธรรมวัดตำม่อนจังหวัดพะเยา โรงเรียนดำเนินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนวันสำคัญของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โรงเรียนมีส่วนร่วมกับกิจกรรมต่างๆของชุมชน โครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การเสริมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยบนถนน กิจกรรมที่ทางโรงเรียนจัดขึ้น มีการขยายผลการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียนภายในสถานศึกษา โรงเรียนขยายผลการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โดยการนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันในรายการต่างๆ กับหน่วยงานภายนอก สถานศึกษามีการส่งเสริมสนับสนุน ยกย่องเชิดชูเกียรติ บุคคลและองค์กรที่มีส่วนร่วมด้านคุณธรรมจริยธรรม โดยสถานศึกษาได้ดำเนินการดังนี้ ถวายเกียรติบัตรแด่พระวิทยากร เนื่องในงานสัปดาห์ส่งเสริมและเผยแผ่พระพุทธศาสนา ถวายเกียรติบัตรแด่พระวิทยากร เนื่องในกิจกรรมขับเคลื่อนและส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับคณะครูและนักเรียน ถวายเกียรติบัตรแด่พระวิทยากร โครงการอบรมพัฒนาผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 โรงเรียนจัดโครงการครูดีศรีกิตติขจร มอบเกียรติบัตร ยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูผู้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ด้านครู ครูมีความรู้ความเข้าใจ มีเจตคติที่ดีต่อโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษา ครูโรงเรียนเทศบาล 1กิตติขจร มีจำนวนทั้งสิ้น 51 คน เป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจ มีเจตคติที่ดี ต่อโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษาจำนวน 51 คน คิดเป็นร้อยละ 100 โดยครูเข้าร่วมโครงการ Share with Love 2023 ภายใต้โครงการกล้าแผ่นดิน ร่วมกับเครือข่ายเพื่อนคุณธรรม ครูเข้าร่วมโครงการประยุกต์ใช้หลักสมาธิในการปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ หลักสูตรระดับที่ 1 ในรุ่นที่ 2 ร่วมกับสถาบันพลังจิตตานุภาพวัดศรีตราราม ครูมีการจัดการเรียนการสอนที่สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมอย่างเหมาะสม โดยครูมีแผนการจัดการเรียนการสอนที่สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษาจำนวน 49 คน คิดเป็นร้อยละ 96 ซึ่งเป็นแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ นอกจากนี้ ครูยังได้รับเกียรติบัตรเพื่อแสดงว่า เป็นครูผู้มีความสามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีปัญญา มีศักยภาพ โดยจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการรูปแบบที่เหมาะสม เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีการรายงานโครงการหรือกิจกรรม หรือผลงานนักเรียนด้านคุณธรรมจริยธรรมเป็นรายห้อง ทั้ง 24 ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละ 100 โดยครูประจำชั้นได้จัดทำรายงานระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนหรือ SDQ จัดทำรายงานกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ รายงานกิจกรรมต้านทุจริต และรายงานโครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ชมรมต้นกล้าศรีมหาราช ด้านคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีผลการพัฒนาตามที่กำหนดไว้ในแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาการศึกษา ผู้เรียนในปีการศึกษา 2565 ทั้งหมด 590 คน มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามที่สถานศึกษากำหนดไว้ในแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาการศึกษาจำนวน 578 คน คิดเป็นร้อยละ 98.53 ผู้เรียนมีพฤติกรรมด้านคุณธรรมจริยธรรม ที่ทำเพื่อส่วนรวมทั้งในและนอกห้องเรียน สถานศึกษามีโครงการกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการรักษาสภาพแวดล้อมของสถานศึกษา นักเรียนจำนวนทั้งหมด 590 คน มีส่วนร่วมในการรักษาสภาพแวดล้อมของสถานศึกษาจำนวน 560 คน คิดเป็นร้อยละ 94.91 โรงเรียนเทศบาล 1กิตติขจร ผ่านเกณฑ์การประเมินโรงเรียนอีโคสคูลระดับต้น ปีพุทธศักราช 2565 ถึง 2568 จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนมีโครงการกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการรักษาสภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษา ดังนี้ กิจกรรมห้องเรียนสะอาดบรรยากาศน่าเรียน กิจกรรมส่งเสริมการรักษาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน โรงเรียนเทศบาล 1กิตติขจร มีกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการรักษาสภาพแวดล้อมภายนอกสถานศึกษา ผู้เรียนสามารถวิเคราะห์ แยกแยะระดับของการกระทำดี ปกติ ชั่ว สถานศึกษามีโครงการกิจกรรมที่ให้ผู้เรียนวิเคราะห์ แยกแยะระดับของการกระทำดี ปกติ ชั่ว โดยผู้เรียนสามารถวิเคราะห์แยกแยะระดับของการกระทำดี ปกติ ชั่ว คิดเป็นร้อยละ 92 พวกเรายังคงมุ่งมั่น ตั้งใจ พัฒนาสถานศึกษา เสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรมให้แก่ผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนเติบโตขึ้นเป็นประชากรที่มีคุณภาพ ร่วมกันสร้างสังคมคุณธรรมอย่างยั่งยืน